แว่นสายตายาว Progressive กรอบแว่นตา Titanium ทรงนักบินนะครับตัวนี้เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดในตัวเลยนะครับใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัดคอมเมนต์อายุมาได้เลยนะครับผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้แป้นจมูกนี่คาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมปรับกระชับได้กรอบแว่นตาวัสดุยืดหยุ่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของ Titanium นะครับของปาโรสปอร์ตนะครับตัวนี้ ให้สีสวยมากสีดำล้วนก็มีนะครับแต่ตัวที่โชว์อยู่นี่จะเป็นสี ทอง two-tone นะครับออกจะเป็นแนวสีทองด้านๆนะครับ เหมาะกับผู้ชายมากๆเลยแต่จริงๆแล้วใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับทรงนี้ให้ดูนะครับในส่วนของขาแว่นนะครับผมนุ่มเลยนะครับหุ้มซิลิโคนไว้นะครับผมตัวเลนส์เคลือบกันรอยผิวลื่นทำความสะอาดง่ายนะครับใส่มองไกลมองกลางมองใกล้นะครับไร้รอยต่อไม่ฟ้องอายุกันเลยทีเดียวจากราคาหลักหมื่นนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรเหลือเพียงราคา 1,590 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์ได้เลยครับผม